สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ 15 มิถุนายน 2567 นะคะ เมื่อวานก็ได้ 3 ครั้งนะคะ ได้พิเศษ 912 ค่ะ ปกติ 41 VIP 57 ก็เขาก็มา 3 ครั้งนะคะ 912 ก็ดิฉันก็วางไว้ให้ 921 นะคะ ดิฉันวางไว้ให้ 921 นะคะ ก็อยู่ในแถวเลยนะคะ 921 อยู่ในชุดเด่นเลยนะคะ สำหรับวันนี้เด่น 3 กับ 6 เด่น 3 กับ 6 ก็จะวัดใจให้ พิเศษจะเด่นที่ 1 กับ 6 ถ้าจะใช้ 2 ตัวใช้ 1 กับ 6 นะคะ ถ้า 3 ตัวใช้ 1 6 7 นะคะ 1 6 7 เคยมา 2 ครั้งเขาเคยมา 2 ครั้งนะคะ 1 6 7 เด่นที่ 1 กับ 6 ถ้าใช้ 2 ตัวนะคะ แล้วก็ปกติ VIP เน้นที่ 1 ส่วน 7 นี้ชนกัน 2 แต้มก็ให้เน้นที่ 7 กับ 1 นะคะ แต่เน้นมากที่สุดคือ 1 นะคะ พิเศษเด่น 1 กับ 6 ฉันก็จะวัดใจให้ใน 1 6 7 1 6 1 7 6 7 นะคะ 1 6 1 7 6 7 1 3 2 4 3 6 แต่เน้นให้มากที่สุดคือ 3 ชุดนี้นะคะ 1 6 1 7 1 6 1 7 3 6 เน้นให้ 3 ชุดนี้ เม็ดเดียว เม็ดเดียว ดิฉันให้ 1 6 เม็ดเดียว 1 6 ถ้า 2 เม็ดก็จะเป็น 16 กับ 36 นะคะ ถ้า 2 เม็ด ให้ โอ้ก็จะลกหูลกตาไป กัน 136 ไว้ด้วยนะคะ 136 เพราะดิฉันให้เด่นที่สุดคือ617 167เนี่ยค่ะ อันนี้ให้ เน้นมากที่สุดคือ167แต่36ก็แรง ก็จะลายหูลายตาหน่อยนะคะอันนี้ไม่ได้แยก หน่อยให้นะคะดิฉันเอารวมกันเลยเอาเฉพาะตัวที่ เด่นๆที่สุดอันนี้คือ433นี่มา2ครั้งนะคะ33333นี่มา3ครั้ง ที่ดิฉันทำเครื่องหมายไว้ก็คือเข้ามาเคยมา2ครั้ง2ครั้งนะคะ671นี่มา2ครั้ง617 671นะคะ ก็จะคัดเอาแต่เพาะชุดที่เน้นๆนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวัสดีค่ะ